นาคือองค์พระโกกูสันโธโมคือพระโกนาโกพุทธคือพระพุทธกัสสปะคือพระธรรมราโคดมยะตุสติอริยะเมตไตรขอเดชะพระบารมี
โตนะหังสัมพุทธัสสะ สีโรเมพุทธเทวันจานาราเตภมเทวตาอัทเยนะรากันเจวะหะเทปรเมสุราปาเตถาเปชรุกันเจวะสัพพกรรมประสิทธิเม
สมุหติสมุหตาสมุหเสนาลุยอถอยะคาจตาคาจมุมิโอกาเสสุติตาหิสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ กิรชาคตารักษาติหังจโตโรตินาปีสัพพโลกุสพุโสมนาครีสาโทภะสัมสัมพุทธเทพะสัพพุทปันตุสัมวะคะวาโทโนอามะมะวะอาวิสุนุสานุติอสังวิสุโรปุสภูพานโมพุทธายะนะมะพะทัสสะภะคะสันธมะอาอุ สังวิทาปูกยปะนาคือองค์พระโกกูสันโธโมคือพระโกนาโกพุทธคือพระพุทธกัสสปะคือพระธรรมราโคดมยะตุสติอริยะเมตไตรขอเดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมากำราบปราบมุมันไปลีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีพูดและผีพายทั้งโปเปรตอสุรกายที่แกล้งกระทำมัญญาสาถ่ายแกล้งให้มีโรคภัยไข้โลคาผีใต้โหงผีใต้หาจึงจะมาคร่ำกลาย สารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกี่ยวกับหักสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไรทั้งคุณทั้งสายที่เขาใช้ให้มา ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องต่ำและเบื้องสูงทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนอีกทั้งคุณผีและคุณคนหุ่นและกาภาพยนตร์และอาถรรพ์ทั้งหลายที่เขาฝังไว้ในหนทางระหว่างประตูยนต์ ขอเดชะพระสัพพัญญูเจ้าจงลงมาทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าจะขออาราธนาถึงคุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์สวดมนต์วนสายสิญจน์เป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษทันให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด